สำหรับวันนี้ในงาน Eur-Seree E S C Challenge นะฮะซึ่งซึ่งเป็นเป็น initiative นะฮะคือเป็น ความเริ่มริเริ่มของของ Eur-Seree ว่าเดิมเนี่ยจากการที่จะ จัดประกวดเรื่องเรื่องแสตมป์อย่างเดียวนะคราวนี้จะมีการประกวดทั้งเหรียญทั้งแสตมป์ทั้ง ทั้งเครื่องราชทั้งเงินอะไรพวกนี้ มารวมกันอยู่ในการประกวดเป็นการ ริเริ่มที่น่าสนใจมากเพราะว่า เป็น แล้วก็สะสมพวกเหรียญพวกเข็มอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ มาตรฐานการ การประกวดของ ของ Eur-Seree เขาเนี่ยมันก็เป็นมาตรฐานแบบสแตมป์ซึ่งต้องบอกเป็นมาตรฐานสูงมากซึ่งซึ่งดั้งเดิมเนี่ยการ วงการสแตมป์ที่ประกวดกันเนี่ยต้องแบบว่าต้องบอกว่าเป็นการการเจาะลึกจริงๆนะฮะแล้วของสะสมที่ที่ไปเจาะลึกในส่วนที่มันมี เฉพาะเจาะจงมากๆนะแล้วก็ เอามาจัดแสดงให้ดู ก็ คราวนี้ทาง Eur-Seree ก็ก็ให้ผมมา มามาจัดที่แรกก็ปวดหัวเลยเพราะว่าเราไม่เคยทำแบบนี้พอ เอ่อ นึกขึ้นได้ว่าเราก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มีสิ่งสะสมมีอะไรต่างๆเอกสารทั้งรูปภาพทั้งข้อมูลอะไรต่างๆเยอะแยะมากนะฮะก็เลยมาจัดแสดงคราวนี้ก็เลือกเอาหัวข้อนี้ก็คือ เข็ม ราชราชนาวีสมาคมแห่งกรุงสยามนะฮะซึ่งเป็นการ เ เริ่มต้นขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกนะครับซึ่งเป็นการเอา รวบรวม เงินบริจาคจากราษฎรทั่วประเทศนะฮะ โดยที่มีเข็มนี้เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ก็คือเข็ม ราชนาวีสมาคมแห่งกรุงสยามซึ่งเป็นรูปช้างหมอบนะฮะแล้วก็ชูหม้อน้ำนะฮะแล้วก็มีตัวหนังสือว่าราชนาวีสมาคมแห่งกรุงสยาม ลักษณะนี้เป็นคล้ายๆว่า เหมือนกับเครื่องหมายของ โบราณอยู่อย่างนะคือการเป็นการ เรียกว่าคชลักษมี คชลักษมีเป็นเครื่องหมายโบราณในสมัยทวารวดีนะฮะที่มีช้างชูหม้อน้ำแล้วก็ลดน้ำให้กับพระลักษมีนะฮะ ก็ก็อันนี้ก็เป็น เป็นเครื่องหมายลักษณะนั้นนะฮะแล้วก็ ผู้ที่เป็นสมาชิกสมาคมนี้ก็ มีการ บริจาคเงินให้กับ สมาคมนี้เพื่อเพื่อนำไปสร้างเรือรบนะฮะ นะครับ รัชกาลที่ห้าหกก็พระราชทานเรือรบ เรืออันนี้ก็ชื่อว่าเรือพระร่วงโดยที่ โดยที่ใช้ ใช้ชื่อชื่อพระร่วงซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกนะครับซึ่งกล่าวถึงวีรกษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนะ ซึ่ง ประกาศอิสรภาพจากเขมรนะตอนสมัยโบราณเนี่ย บ้านเรา อยู่ในอำนาจอำนาจเขมรนะแล้วก็มีพระร่วงเนี่ย เป็นวีรบุกษัตริย์ที่ในการที่จะประกาศอิสรภาพ จากไทย เป็นอิสรภาพจากเขมรนะเป็นประเทศไทยที่ ที่เป็นอิสระและไม่ขึ้นกับใครนะฮะเป็นเป็นประเทศอิสระนะครับ เนี่ยก็จะมี หนังสือ พระร่วงมาโชว์ด้วยฮะและการประกวดคราวนี้ จัดงานเนี่ยมันก็จะมี ใบเสร็จนะฮะ ใบเสร็จสำหรับผู้ที่ บริจาคเงินสร้างเรือหลวงนะพระร่วงนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นใบเสร็จค่าบำรุงสมาคมนะฮะมีสองสองประเภทนะฮะซึ่งเราเราได้รวม รวมเข้ามานะครับ ตอนนี้รัชกาลที่หกก็ประกาศให้มีมีพระราชบัญญัตินะฮะเข็มราชนาวีสมาคม ซึ่งซึ่งอันเนี้ย ดั้งเดิมมันจะเป็น ผ้าสีแดงข้างหลังนะแล้วตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นผ้าสีธงไตรรงค์หลังจากที่มีการเปลี่ยนเนี่ยฮะ พระราชบัญญัตินี้ประมาณปีสองพันห้าคือคือตั้งสมาคมปีสองสี่ห้าเจ็ดนะฮะแล้วก็มีพระราชบัญญัติปีสองพันสองห้าแปดนะครับ นะครับ ก็จะมีเข็มนะฮะ แล้วก็มีเข็มแบบ ย่อด้วยสำหรับในการแต่ง ในชุดเขาเรียกว่าชุดสโมสรชุดตอนกลางคืนนะฮะ แล้วก็ไปหารูปมานะเป็นรูปเจ้า ศักดิ์ประสิทธิ์นะฮะซึ่งประดับเข็ม ราชนาวีสมาคมแห่งกรุงสยามนะ มามาจัดแสดงด้วยนะครับซึ่งเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นนะฮะในยุคเป็นรูปเก่านะฮะ แล้วกิจกรรมในการที่รณรงค์ในการ หาเงิน มาสร้างเรือหลวงพระร่วงเนี่ย ก็ก็มีนะฮะอย่างเงี้ยเราจะไปไปเจอในรูปของงานยืนชิงช้านะฮะงานยืนชิงช้าปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ซึ่งซึ่งเป็นราพญาราชนกูลนะฮะตอนหลังก็เป็นเจ้าพญามุขมนตรีนะฮะอัวเปาโลหิตนะฮะ ที่เสาเนี่ยจะมีเขียนว่า เกี่ยวกับการช่วยเรี่ยไรเงิน สร้างเรือพระร่วงนะครับ และในหนังสือ อีกเล่มหนึ่งก็คือ หนังสือ ดุสิตสมิธนะฮะ ดุสิตสมิธหลายๆฉบับเนี่ยจะมีการหน้าหลังๆเนี่ยจะมี การ์ตูนรณรงค์ว่าเจ้าข้าโปรดดูนี่หน่อยนะครับเรือพระร่วงยังค้างอยู่นะฮะคล้ายๆว่าให้ให้ ช่วยกันสร้างบริจาคเงินสร้างเรือเรือพระร่วง การบริจาคเงิน รับบริจาคเงิน นะฮะแล้วก็ จนในที่สุดตรงปลายปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหนึ่ง เอ็ด หกสิบสอง ประมาณเนี่ย จะได้เงินมาสามล้านกว่าบาทนะฮะซึ่งว่าพอพอสำหรับสร้างเรือนะฮะ แล้วนอกจากนี้ก็แล้วก็มี สคสนะฮะ เกี่ยวกับรูปเรือพระร่วงซึ่งตอนนั้นเรือพระร่วงยังไม่มานะฮะ ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเรือพระร่วงแล้วก็ เป็นการ ฉลองปีใหม่ปีหกสองสี่หกสามเนี่ยคือสองสี่หกสองเนี่ยเรือเล็กสองสี่หกสองกำลังไป แล้วสองสี่หกสามเรือพระร่วงกำลังจะมาเนี่ย อันนี้เป็นเป็นเป็นการ์ตูนที่ที่สร้างขึ้นมายุคนั้นนะพอได้เงินเรียบร้อยเนี่ย ก็ก็ ทางราชนาวีสมาคมแห่งกรุงสยามเนี่ยก็เลย เลยมีความเห็นพ้องกันว่า กรมหลวงชุมพรตอนนั้นยังเป็นกรมหมื่นนะฮะกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ย ท่านศึกษาเรื่องการฐานเรือที่ประเทศอังกฤษนะสามารถที่จะเป็นผู้จัดการนำเรือพระร่วงเนี่ย และไปการไปจัดหาเรือพระร่วงในประเทศอังกฤษมาให้ได้นะครับก็ รวมสรุปกันว่าให้ให้ กรมหลวงพญา ชุมพรเนี่ยไปไป จัดซื้อเรือหลวงพระร่วงก็ได้เรือ เรือลำนี้นะฮะ มาจากอังกฤษนะฮะ แล้วราชการกรมหลวงแล้วชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็เดินทางไป โดยมี พระเจ้าหม่อมเจ้าทิพย์อาทิตย์ทิพย์อาภาซึ่งเป็นโอรสของท่านนะฮะไปไป เดินทางไปจัดหาเรือร่วงด้วยนะครับพอได้เรือพระร่วงปั๊บเนี่ยก็เดินเรือนะฮะ เดินเรือจากเมืองลีดนะฮะประเทศสกอตแลนด์ฮะ ตอนที่หลังที่ซื้อแล้วราคาประมาณสองล้านบาทนะฮะ เราได้เงินบริจาคหมดสามล้านหนึ่งแสนกว่าบาทเงินเกินนะฮะ ก็มีเงินเหลืออยู่ก็เดินทางจากเมืองลีดนะฮะแล้วก็เข้ามา ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนข้ามคลองสุเอซมาแวะที่เอเดนนะฮะ ตาม กำหนดการนะฮะเอเดนแล้วก็ไปไปแวะที่บอมเบย์ไปเติมเสบียงนะครับแล้วก็แวะที่โคลัมโบนะครับแล้วก็ไปแวะสิงคโปร์ แล้วก็เดินทางมาถึงปากน้ำนะฮะ ปากน้ำถึงปากน้ำวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบสามนะฮะ แล้วก็วันที่แปดเนี่ย ก็เดินเรือจากจากปากน้ำขึ้นมาท่าราชวดิต ในระหว่างทางที่ที่ผ่านเรือพระร่วงผ่านมา จนถึงท่าราชวรดิตเนี่ยราษฎร เรือเล็กเรือน้อยต่างๆก็ก็มาฉลองติดธงติว มาต้อนรับเรือพระร่วงระหว่างทางก็ ก็มีการร้อง คำว่าชัยโยชัยโยตลอดทางเลยนะครับเป็นการ ที่ที่ กลบ ความรู้สึกในสมัยรศร้อยสิบสองซึ่งซึ่งเรา เราต้องยอมฝรั่งเศสในคราวที่ที่ฝรั่งเศสบุกเข้ามาในรศร้อยสิบสองนะก็ได้เรือพระร่วงเนี่ยเป็นกำลังเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้คนไทยว่าไอ้ความหยอบบอบช้ำในสมัยรศร้อยสิบสองเนี่ย ได้เรือพระร่วงเนี่ยเป็นตัวแก้และทุกคนในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเจ้าของเรือลำนี้นะครับ ทุกคน ที่มี มีส่วนร่วมในการ บริจาค สร้างเรือพระร่วงนะฮะแล้วใน ในอนุสรณ์อีกอย่างหนึ่งคือการ์ตูนนะฮะ การ์ตูน ที่ นะฮะ เจ้าพระยาอภัยราชาซึ่งเป็นนายก สภานายกของราชนาวีสมาคมแห่งกรุงสยามเนี่ยก็ถวายเรือพระร่วงแก่รัชกาลที่หกนะครับในวันที่แปด ในในหนังสือออกวันวันที่เก้าตุลาคมนะครับแล้วก็จะมีการฉลองเรือพระร่วงด้วยนะฮะ แล้วในการเนี่ย ก็จะมี บทนะฮะซึ่ง สดุดีเรือพระร่วงแล้วก็มีกับ บทโคลงในการฉลองเรือพระร่วงนะครับเป็นสดุดีเรือพระร่วงด้วยนะครับ แล้วในคราวเนี้ยก็จะมีหนังสือดุสิตสมิธฉบับพิเศษนะฮะ ต้อนรับเรือพระร่วง นะฮะสำหรับต้อนรับเรือพระร่วงนะฮะซึ่งซึ่งเรือพระร่วงมาถึงวันที่แปดนะฮะ ก็ฉบับฉบับที่ออกที่หลังจากนั้นนิดนึงฮะ ก็ราคาหนึ่งบาทนะแต่นี้เป็นเป็นฉบับต้นฉบับจริงๆนะฮะ แล้วก็ เรือพระร่วงนี่ก็ใช้รับราชการมามา นะฮะคือ อันเนี้ย การที่ กรมหลวงชุมพร มี ความสามารถในการนำเรือพระร่วงกลับมาถึงพระนครได้นะฮะ ทาง ทาง ทางทหารเรือนะก็ถือว่าเป็นพระบิดาแห่งแห่งกองทัพเรือนะครับยกยกท่านเป็นเป็นเป็นเสด็จเตี่ยนะฮะแล้วก็เป็นเป็น ถือว่าเป็นพระบิดาแห่งกองทัพเรือนะครับ แล้วก็รับใช้ราชการมาจนถึงประมาณปีสองพันห้าร้อยสองนะครับตอนนี้จะมีภาพจริงอยู่อันหนึ่งนะฮะก็ เป็นรูปถ่ายนะครับการฝึกร่วมของของ ทหารเรือ จ่า ทหารเรือนะใน บนเรือหลวงพระร่วงนะเป็นรูปที่ถ่ายขึ้นมาบนเรือหลวงพระร่วงในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะเดือนธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ ซึ่งเป็น รูปที่ ที่ เรือหลวงพระร่วง ปฏิบัติหน้าที่จริงๆนะฮะ ก็ถือว่าเรารวบรวมเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ เข็มอันนี้ซึ่งซึ่งเราเป็นของที่เราสะสมกันไว้นะฮะแล้วจนกระทั่งเป็นเรือลูกเป็นรูปเป็นร่างเป็นเรือหลวงพระร่วงนะฮะแล้วก็กลับมา รับรับใช้ราชการใน ในในกองทัพเรือนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวตั้งแต่แรกมาจนถึง การบริจาคเงินนะฮะแล้วก็ได้เข็มแล้วก็การรณรงค์แล้วกรมหลวงชุมพรไปรับเรือจนท่านได้สมญาว่าเป็น เป็นพระบิดาของกองของกองทัพเรือนะครับแล้ว ทหารเรือจะเรียกท่านว่าเสด็จเตี่ยนะครับแล้วก็หลักเอกสารเอกสารอะไรทั้งหลายที่เรารวบขึ้นมาไว้เนี่ยอยู่ในเรื่องราว ที่เรามาจัดแสดงในครั้งนี้นะครับครับ